ตอนพิเศษ ยี่สิบ สาระน่ารู้ยอดมนุษย์อุลตร้าแมน หนึ่ง อุลตร้าแมนเริ่มต้นจากซีรีส์สยองขวัญ โดยอาจารย์เอจิซึบุริยะได้รับแรงบันดาลใจมาจากซีรีส์ The Twilight Zone โดยซีรีส์ The Twilight Zone เป็นเรื่องราวแนวลึกลับชวนขนลุก จึงได้นำไอเดียนี้นำมาประยุกต์ดัดแปลงในรูปแบบเป็นของตัวเอง จึงทำให้เกิดเป็นซีรีส์อย่างอุลตร้าคิว ซึ่งภายในซีรีส์อุลตร้าคิวในแต่ละตอนจะมีสิ่งมีชีวิตเหนือธรรมชาติ เรื่องราวซับซ้อน มีปริศนามากมาย จนกระทั่งตอนหนึ่งได้รับความนิยมสูง เพราะเป็นสิ่งที่แปลกใหม่มากในยุคสมัยนั้น โดยพระเอกของเรื่องได้พบเจอกับสิ่งมีชีวิตร่างยักษ์ อาจารย์เอจิซึบุริยะไม่รอช้า จึงได้นำไอเดียนี้มาต่อยอดและสานต่อในรูปแบบใหม่ ได้สร้างมนุษย์ร่างยักษ์เพื่อมากำจัดสัตว์ประหลาดและผู้ลุกลาน จึงทำให้เกิดเป็นยอดมนุษย์อุลตร้าแมนในที่สุด สอง อุลตร้าแมนมีนักแสดงมากกว่าหนึ่งคน โดยคนแรกทุกคนจะรู้จักกันเป็นอย่างดีและคุ้นเคยกัน นั่นก็คือเจ้าหน้าที่ไฮยาตะชิน นำแสดงโดยคุณซุซุมุคุโรเบะ นักแสดงระดับตำนานของวงการญี่ปุ่น แต่ถึงจะเป็นเช่นนั้น ก็ยังมีนักแสดงอีกสามท่านที่รับบทเป็นอุลตร้าแมนด้วยเช่นกัน คนที่หนึ่ง คุณฟุรุยะบิน หรือคุณฟุรุยะซาโตชิ ผู้มีรูปร่างสูง เป็นสุด actor ให้กับอุลตร้าแมนนั่นเอง คนที่สอง คุณโคจิ อิจิซากะ เป็นผู้ให้เสียงพากย์ของอุลตร้าแมนในตอนที่ สิบห้า และยังเป็นผู้บรรยายเรื่องตั้งแต่ตอนที่ หนึ่ง จนถึงตอนที่ สิบเก้า สาม คุณมาซาโอะ นาคาโซเนะ ผู้เป็นเจ้าของเสียงตะโกนคำรามต่างๆของอุลตร้าแมน และยังเคยให้เสียงพากย์เป็นอุลตร้าแมนในตอนที่ สามสิบสาม อีกด้วย สาม ยิมนาสติกของอุลตร้าแมน โดยความจริงแล้ว ยิมนาสติกก็มีความเกี่ยวข้องกับอุลตร้าแมนด้วยเช่นกัน ซึ่งไม่ใช่แค่การต่อสู้เท่านั้น แต่ที่มาของคำว่ายิมนาสติกอยู่ในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสี่ ที่มีการจัดแข่งขันโตเกียวโอลิมปิก โดยนักกีฬายิมนาสติกเมื่อถึงเวลาขึ้นแข่ง ผู้บรรยายจะตะโกนคำว่าอุลตร้า ตอนโชว์ท่าสวยๆ จึงกลายเป็นคำสุดฮิตในช่วงเวลานั้น จึงทำให้อาจารย์เอจิซึบุริยะนำคำว่าอุลตร้ามาแทนที่คำอันบาลานซ์ที่กำลังจะกลายเป็นซีรีส์อุลตร้าคิว โดยคำว่าอุลตร้าก็กลายเป็นชื่อเรียกของซีรีส์อุลตร้าแมนตั้งแต่ภาคแรกจนถึงปัจจุบัน แต่คำว่าอันบาลานซ์ก็ไม่ได้หายไปไหน คำว่าอันบาลานซ์ถูกพูดถึงอีกทีในซีรีส์อุลตร้าแมนแม็กซ์ในตอนที่ ยี่สิบเก้า
ผู้กำกับครับ ผมนึกว่าหนังชุดเรื่อง
ฮะ
Unbalance จะไม่ค่อยมีสัตว์ประหลาดออกมาเท่าไหร่ซะอีกนะครับ
อืม
ทางสถานีเขาอยากให้มีสัตว์ประหลาดด้วยนะสิ ก็เลยเปลี่ยนมาเป็นแนวนี้อะ บางทีนะ ชื่อเรื่องอาจจะโดนเปลี่ยนด้วยก็ได้อะ
อ๋อ งั้นเหรอครับ
อืม ชื่อเรื่องอุลตร้าคิวน่ะ
สี่ กว่าจะเป็นอุลตร้าแมนได้ ซึ่งในขั้นตอนการออกแบบฮีโร่ของอาจารย์เอจิซึบุริยะได้นำสัตว์ประหลาดที่เคยออกแบบไว้กับบริษัทโตโฮ อย่างสัตว์ประหลาดเบมเลอร์ มาพัฒนาดีไซน์ใหม่ โดยใช้ชื่อว่าเรดแมน แต่ทาง ที บี เอส ไม่อนุมัติให้ผ่าน อยากได้ดีไซน์ที่เป็นฮีโร่มากกว่านี้ คุณโทรุนาริตะ จึงได้นำดีไซน์ของเรดแมนมาพัฒนาใหม่ โดยมีความคิดคือมนุษย์ต่างดาวผู้ทรงปัญญา โดยมีรอยยิ้มที่ดูกลมเกลียว และสัมผัสได้ถึงความเป็นมิตร และได้นำจิตวิญญาณแห่งเซนของมิยาโมโตะมุซาชิมาเปรียบเสมือน เป็นนักรบอวกาศที่เปลี่ยนความยุ่งเหยิงให้เป็นความกลมเกลียว และผสมกับความสงบนิ่งของพระศรีอริยเมไตร ซึ่งเป็นพระพุทธรูปไม้มิโรคุโบซัตสึในวัดโคริวจิที่โตเกียว และใช้ชื่อว่าอุลตร้าแมน ในส่วนของสีผิวของอุลตร้าแมนจะประกอบไปด้วยสองสี คือสีเงินและสีแดง ซึ่งความหมายของสองสีนี้ คือการผสมผสานระหว่างอวกาศและเทคโนโลยีชั้นสูง ในส่วนของสีเงิน เป็นสีตัวแทนของโลหะที่ใช้ในการสร้างจรวดหรือยานอวกาศ ในส่วนของสีแดง เป็นสีตัวแทนของพื้นผิวของดาวอังคาร และในส่วนของใบหน้าจะมีจมูกที่ยื่นออกมา ดัดแปลงให้เป็นสันกลางหน้าอยู่เหนือริมฝีปากจะมีความคล้ายกับกระด้งปลานั่นเอง จึงกลายเป็นดีไซน์ที่เป็นภาพจำและเป็นเอกลักษณ์นานนับ ห้าสิบห้า ปีกันเลยทีเดียว ในส่วนของเรดแมนก็ไม่ได้หายไปไหน เรดแมนได้ถูกปรับเปลี่ยนดีไซน์ใหม่ให้ดูเป็นฮีโร่มากยิ่งขึ้น และปรากฏตัวในมินิซีรีส์อย่างอุลตร้าไฟท์ ห้า Color Timer ของอุลตร้าแมนที่ไม่ได้ถูกนำมาใช้ ท่านผู้ชมหลายคนคงจะเข้าใจว่าอุลตร้าแมนสามารถต่อสู้บนโลกได้ สาม นาที ซึ่งปุ่ม Color Timer จะเปลี่ยนจากสีฟ้าเป็นสีแดงใน หนึ่ง นาทีสุดท้ายแต่ทุกคนหารู้หรือไม่ ปุ่ม Color Timer เดิมทีจะมีสีเหลืองด้วยเช่นกัน ซึ่งปุ่ม Color Timer สีเหลืองจะปรากฏขึ้นจากสีฟ้าเปลี่ยนเป็นสีเหลือง แล้วค่อยเปลี่ยนเป็นสีแดง แต่สุดท้ายแนวคิดนี้ก็ถูกตัดออกไป เพราะด้วยเนื่องจากเทคโนโลยีในสมัยนั้นยังไม่สามารถสร้างสรรค์ออกมาได้ แต่สุดท้ายแนวคิดนี้ก็ถูกนำมาใช้อย่างจริงจังกับอุลตร้าแมนโจเนียสในชื่อเรื่อง The Ultraman หก รู้หรือไม่ ราชันสัตว์ประหลาดอย่างก็อดซิลล่าขวัญใจของใครหลายคนก็เคยปรากฏตัวในซีรีส์อุลตร้าแมนกันด้วย ซึ่งปรากฏตัวในซีรีส์อุลตร้าแมนในตอนที่สิบที่มีชื่อตอนว่า
ตอน แหล่งไดโนเสาร์
โดยสัตว์ประหลาดที่ปรากฏตัวในตอนนั้น นั่นก็คือเจ้าจีราสซึ่งมีหน้าตาเหมือนกับก็อดซิลล่าอย่างเห็นได้ชัด มีจุดแตกต่างตรงที่มีครีบที่คอ เพื่อสร้างความแตกต่าง โดยอาจารย์เอจิซึบุริยะได้ขออนุญาตทางบริษัทโตโฮในการยืมชุดก็อดซิลล่ามาจากภาพยนตร์เรื่องมอธท่าปะทะก็อดซิลล่ามาใช้งานนั่นเอง เจ็ด นอกจากเจ้าจีราสที่นำชุดก็อดซิลล่ามาดัดแปลงแล้ว เคยมีไคจูตัวอื่นมาปรากฏตัวในเรื่องอุลตร้าแมนด้วย โดยสัตว์ประหลาดที่ปรากฏตัวส่วนใหญ่ชุดมาจากบริษัทโตโฮทั้งสิ้น เช่น สัตว์ประหลาดบารากอนจากภาพยนตร์เรื่องแฟรงเกนสไตน์ปะทะบารากอน โดยชุดของเจ้าบารากอนได้ถูกทางบริษัทซึบุเรย่านำมาดัดแปลงดีไซน์ใหม่ ซึ่งจะปรากฏตัวในซีรีส์อุลตร้าแมนตอนที่สาม เป็นสัตว์ประหลาดเนรากอน ซีรีส์อุลตร้าแมนตอนที่แปด เป็นสัตว์ประหลาดมากูล่า และซีรีส์อุลตร้าแมนในตอนที่เก้า เป็นสัตว์ประหลาดกาโวล่านั่นเอง แปด อุลตร้าแมนจะมีท่าไม้ตายสำคัญที่เป็นภาพจำนั่นก็คือลำแสงสเปเซียม ซึ่งการทำท่าแบบนี้จึงกลายเป็นเอกลักษณ์และจดจำได้เป็นอย่างดี กลายเป็นอีกหนึ่งสิ่งที่อุลตร้าแมนในยุคปัจจุบันก็ยังทำท่านี้ ถึงแม้ว่าอุลตร้าแมนบางคนจะมีท่าไม้ตายหลักเป็นการใช้อาวุธก็ตาม เช่นอุลตร้าแมนออฟร่างออริจิน หรือแม้กระทั่งอุลตร้าแมนทีก้าหรือทีเกอร์ ที่ท่าไม้ตายของเขาจะไม่ใช่การทำมือเป็นตัวบวก แต่ก็ยังมีท่าในลักษณะนี้อยู่ดี เก้า อุลตร้าแมนที่เรารู้จักกันเป็นเวอร์ชั่นหลักที่เราคุ้นเคยเป็นอย่างดี ซึ่งในความเป็นจริงแล้วอุลตร้าแมนมีอีกสามเวอร์ชันด้วยเช่นกัน เวอร์ชันที่หนึ่ง Type A เวอร์ชันแรกสุดที่ปรากฏตัวออกมาตั้งแต่ตอนที่หนึ่งจนถึงตอนที่สิบสาม เวอร์ชันนี้คนไทยจะเรียกให้เข้าใจง่ายคืออุลตร้าแมนหน้าย่น เวอร์ชันนี้จะมีใบหน้าที่สวยงาม แต่เนื่องจากทีมงานในสมัยนั้นได้พลาดในการผลิตชุด วัสดุในส่วนที่เป็นยางมีความไวต่อไฟมาก ในส่วนของใบหน้าจึงโดนความร้อนและย่นไป ภายหลังเวอร์ชัน Type A ถูกกลับมาใช้อีกครั้งในภาพยนตร์อุลตร้าแมนเมบิอุส and พี่น้องอุลตร้าซึ่งเป็นภาพยนตร์เพื่อฉลองครบรอบ สี่สิบ ปีอุลตร้าแมน เพื่อเป็นการระลึกถึงครั้งที่อุลตร้าแมนเคยปรากฏตัวออกมานั่นเองเวอร์ชันที่สอง Type B เวอร์ชันนี้จะมีหน้าตาที่จริงจังมากยิ่งขึ้น มีความสวยงาม ทำมาจากยางชนิดพิเศษที่มีความหนา แข็งแรงและทนทานมากยิ่งขึ้น แต่ด้วยชุดนี้ค่อนข้างหนัก ลำบากต่อการขยับ จึงถูกใช้ตั้งแต่ตอนที่ สิบสี่ จนถึงตอนที่ ยี่สิบเก้า เวอร์ชัน Type B มีเอกลักษณ์ที่โดดเด่นคือ ส่วนที่เท้า มีลักษณะที่โค้งงอ ปากเป็นทรงสี่เหลี่ยม เวอร์ชัน Type B ถูกนำมาใช้อีกครั้งในภาพยนตร์อุลตร้ากาแล็กซี่เดอะมูฟวี่กำเนิดอุลตร้าแมนซีโร่และเวอร์ชันสุดท้าย Type C เวอร์ชันนี้เป็นเวอร์ชันหลักที่เป็นภาพจำที่สุดของอุลตร้าแมน เวอร์ชัน Type C มีลักษณะที่แตกต่างตรงที่ใบหน้าดูเป็นมิตร หน้ากากบานมากขึ้น รูปทรงปากยิ้ม body มีความเข้ากับรูปทรงของสูท actor มากยิ่งขึ้น มีความกำยำล่ำบึก เวอร์ชันนี้ปรากฏตัวตั้งแต่ตอนที่ สามสิบ จนถึงตอนที่ สามสิบเก้า และใช้ยาวนานจนถึงปัจจุบัน สิบ อุลตร้าแมนมีส่วนสูงถึง สี่สิบ เมตร น้ำหนัก สามหมื่นห้าพัน ตัน สามารถบินได้เร็วถึง ห้า มัค กระโดดสูงถึง แปดร้อย เมตร ความเร็วในการวิ่ง สี่ร้อยห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ความเร็วในการเคลื่อนที่ในน้ำ สองร้อย นอตต่อชั่วโมง สามารถยกของที่มีน้ำหนักมากถึง หนึ่ง ล้านตัน อายุ สองหมื่น ปี ถ้านับจากอายุตอนฉายแล้ว ปัจจุบันนี้อุลตร้าแมนจะมีอายุถึง สองหมื่นห้าสิบหก ปีกันเลยทีเดียว ณ ปี สองพันยี่สิบสอง สิบเอ็ด เดิมทีอุลตร้าแมนเคยจะกลับมาปกป้องโลกอีกครั้ง โดยจะไม่ใช่อุลตร้าแมนแจ็คอย่างที่ทุกคนเห็นแต่อย่างใด แต่ด้วยความเคารพต่ออาจารย์เอจิซึบุริยะจึงได้ยกเลิกความคิดนี้ออกไป และได้สร้างอุลตร้าแมนคนใหม่มาปกป้องโลกแทน โดยจะใช้ชื่อเรื่องว่า Return of Ultraman ซึ่งภายในซีรีส์อุลตร้าแมนแจ็คก็ได้มีการปรากฏตัวของอุลตร้าแมนและอุลตร้าเซเว่นอีกด้วย เพื่อเป็นการยืนยันว่าเหตุการณ์ในซีรีส์อุลตร้าแมนแจ็คเป็นจักรวาลเดียวกับอุลตร้าแมนและอุลตร้าเซเว่นนั่นเอง สิบสอง อุลตร้าแมนโนอาเคยถูกพูดถึงในซีรีส์อุลตร้าแมนในตอนที่ เจ็ด โดยรูปปั้นที่ชาวเมืองบาลาดนับถือว่าเป็นพระเจ้าผู้คอยปกป้องความสงบสุข ซึ่งรูปปั้นนี้มีลักษณะที่คล้ายกับอุลตร้าแมนเป็นอย่างมาก รูปปั้นนี้ถูกชาวเมืองบาลาดตั้งชื่อว่าเทพโนอาภายหลังชื่อโนอาถูกมาใช้อีกครั้งกับร่างที่แท้จริงของอุลตร้าแมนเน็กซัสนั่นเอง ส่วนของหินสีฟ้าที่รูปปั้นโนอาถืออยู่ คือหินแห่งบาลาด ภายหลังชื่อบาลาดนี้ถูกมาใช้อีกครั้งในภาพยนตร์อุลตร้าแมนซีโร่ The Movie จักรพรรดิทมิฬนั่นก็คือโล่แห่งบาลาดนั่นเอง แต่ในเวอร์ชั่นมังงะอุลตร้าแมนสตอรี่ซีโร่ได้เปิดเผยว่าผู้ที่ปกป้องนครแห่งบาลาดจากสัตว์ประหลาดแอนเลอร์ก็คือโซฟี่นั่นเอง สิบสาม หลายคนคงจะรู้ดีว่าซีรีส์อุลตร้าแมนมีจำนวนตอนทั้งหมด สามสิบเก้า ตอน แต่ในความเป็นจริงจะมีตอนที่ สี่สิบ ด้วยเช่นกัน ซึ่งจะเป็นตอนพิเศษสั้นๆ ที่มีความยาว ยี่สิบสาม นาที เหมือนกับตอนธรรมดากันเลยทีเดียว โดยตอนนี้จะมีชื่อตอนว่ายูมิการิอิอุลตร้าแมน ในชื่อภาษาไทยจะถูกเรียกว่าฟื้นขึ้นมาอุลตร้าแมน ซึ่งตอนพิเศษนี้ฉายในวันที่ เก้า มีนาคม ปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก ซึ่งเป็นวันเดียวกันที่ภาพยนตร์อุลตร้าแมนเซิร์ชออกฉายนั่นเอง ก็กลายเป็นเปรียบเสมือนเป็นการฉลองครบรอบ สามสิบ ปีอุลตร้าแมนไปด้วย เนื้อหาในตอนนี้ไม่ได้มีการทำใหม่ แต่เป็นการนำ footage เก่ามาตัดต่อเรียบเรียงใหม่ และเพิ่มฉากใหม่ๆเข้ามาเล็กน้อย เช่น ความสามารถในการแยกร่างของอุลตร้าแมน และลำแสงมารินสเปเซียม สิบสี่ ลำแสงสเปเซียมของอุลตร้าแมน นอกจากท่านี้จะเป็นภาพจำที่ทุกคนคุ้นเคยเป็นอย่างดี และมองเห็นได้ทันทีว่าท่ายิงลำแสงนี้เป็นของใคร โดยลำแสงสเปเซียมของอุลตร้าแมนจะมีอีกเวอร์ชันหนึ่งด้วยเช่นกัน นั่นก็คือลำแสงมารินสเปเซียม ซึ่งลำแสงมารินสเปเซียมจะทำท่าเหมือนเดิม แตกต่างตรงที่ลำแสงจะมีสีรุ้ง สีสันสดใสสวยงาม ซึ่งท่านี้ใช้เพียงแค่ครั้งเดียวเท่านั้น ในตอนพิเศษที่มีชื่อว่ายูมิกาเรอิอุลตร้าแมน โดยลำแสงมารินสเปเซียมก็ได้ถูกนำมาใช้อีกครั้งในเกม Super Hero Generation ซึ่งเป็นท่าไม้ตายสุดยอดที่ยังคงความรุนแรงเช่นเดิม สิบห้า ทำไมจะต้องตั้งท่ามือไขว้กันในการเผด็จศึกยิงลำแสง โดยผู้กำกับซีรีส์อุลตร้าแมนอย่างคุณ อิจิมะ โทชิฮิโร่ได้ให้เหตุผลว่าการทำมือไขว้กันแสดงถึงความมั่นคง โดยแขนข้างหนึ่งตั้งฉาก และแขนอีกข้างหนึ่งขัดเอาไว้ เพื่อไม่ให้แขนที่ตั้งฉากตกลง แต่ถึงจะเป็นเช่นนั้น suit actor ก็ห้ามขยับตัว เนื่องจากสมัยนั้นไม่มีเทคโนโลยี ซี จี การจะทำให้เป็นจริงได้ คือการวาดเอฟเฟกต์ลงไปบนแผ่นฟิล์มทีละเส้น วาดลงทีละฉาก เพื่อสร้างภาพเคลื่อนไหว โดยผู้ที่เนรมิตขึ้นมาให้เป็นจริงนั้น นั่นก็คือคุณ อิซึกะ ซาดาโอะซึ่งแค่ช่วงหนึ่งวินาทีของยิงลำแสงสเปเซียม จะต้องวาดลำแสงแบบนี้ถึง ยี่สิบสี่ แผ่นกันเลยทีเดียว ถ้ามีการขยับก็ต้องวาดใหม่ ซึ่งความเป็นจริงแล้ว ก็มีอยู่ตอนหนึ่งที่ต้องทำให้คุณ อิซึกะต้องทำงานอย่างหนักกันเลยทีเดียว นั่นก็คือซีรีส์อุลตร้าแมนตอนที่ สามสิบเจ็ด โดยอุลตร้าแมนจะยิงลำแสงสเปเซียมหมุนตัว สามร้อยหกสิบ องศากันเลยทีเดียว สิบหก หลังจากที่ซีรีส์อุลตร้าแมนได้อวสานลงไปในตอนที่ สามสิบเก้า ด้วยความนิยมที่มีสูงในยุคนั้น ซีรีส์อุลตร้าแมนจึงถูกสร้างตามออกมาหลายภาค อุลตร้าแมนจึงไม่พลาดที่จะตามมาปรากฏตัวในภาคหลังๆ เริ่มจากที่ซีรีส์การกลับมาของอุลตร้าแมน ซีรีส์ของอุลตร้าแมนแจ็คที่มีการนำอุลตร้าแมนกับอุลตร้าเซเว่นกลับมาปรากฏตัวแบบเนียนๆ โดยการที่อุลตร้าแมนได้กลับมานั้น หน้าตาของเขาก็ต้องแอบเปลี่ยนไปเล็กน้อย เพราะมีการทำชุดขึ้นมาใหม่มาใช้แทนชุดเดิม ถึงหน้าตาจะแอบเปลี่ยนไปแต่ภาพรวมแล้วก็ยังคงเป็นแบบที่เรารู้จักกันดี รายละเอียดที่เปลี่ยนแปลงไปของอุลตร้าแมนในเวอร์ชันหลังๆนั่นก็คืออุลตร้าแมนจะสวมถุงมือกับรองเท้าบูทนั่นเอง เพราะถ้าเป็นชุดยูนิฟอร์มดั้งเดิมนั้น อุลตร้าแมนจะมีชุดยูนิฟอร์มส่วนแขน ยาวมาจนถึงข้อมือ และส่วนเท้านั้นก็จะยาวมาถึงข้อเท้าเช่นกัน โดยชุดยูนิฟอร์มลักษณะนี้ของอุลตร้าแมนก็ถูกนำมาใช้อีกทีในซีรีส์อุลตร้าแมนเอและซีรีส์อุลตร้าแมนทาโร่ จากนั้นในซีรีส์ของอุลตร้าแมนทาโร่ก็ได้มีการแอบเปลี่ยนรายละเอียดอีกครั้งโดยในคราวนี้ดวงตาของอุลตร้าแมนก็ได้มีการเปลี่ยนจากที่ส่องแสงสีขาวกลายเป็นส่องแสงสีเหลืองทำให้คนที่มีแม่พิมพ์เดียวกันกับอุลตร้าแมน เช่นโซฟี่และอุลตร้าแมนแจ็คมีดวงตาที่เป็นสีเหลืองตามกันไปด้วย โดยเวอร์ชันนี้ก็ยังถูกนำมาใช้ต่ออีกครั้งในซีรีส์อุลตร้าแมนเลโอและตอนพิเศษต่างๆที่ถูกสร้างขึ้นในยุคโชวะ ยาวนาน จนกระทั่งมาถึงซีรีส์อุลตร้าแมนทีก้า คราวนี้การกลับมาของอุลตร้าแมนได้กลับมามีรูปร่างที่ใกล้เคียงกับ original แบบสุดๆ ซึ่งก็เป็นการทำชุดขึ้นใหม่ๆอีกครั้ง ในยุคที่เทคโนโลยีพัฒนาไปไกล ทำให้ได้ความใกล้เคียงตามต้นฉบับที่สุดเท่าที่จะทำออกมาได้ หลังจากซีรีส์อุลตร้าแมนทีก้าลงไป อุลตร้าแมนก็จะมีรูปร่างหน้าตาที่คงรายละเอียดดั้งเดิมในรูปแบบที่เขากลับมามากที่สุดจนถึงปัจจุบันนี้นั่นเอง สิบเจ็ด อุลตร้าแมนและการตีความใหม่ ถึงแม้ว่าอุลตร้าแมนจะมีการสร้างต่อเนื่อง ยาวนานนับ ห้าสิบหก ปี จนถึงอุลตร้าแมนล่าสุดอย่างแดกเกอร์ แต่อุลตร้าแมนก็ถูกนำมาหยิบสร้างใหม่ในรูปแบบต่างๆให้ทุกคนได้รับชมกัน เช่น อุลตร้าแมนเวอร์ชันมังงะ ที่มีเรื่องราวต่อจากซีรีส์อุลตร้าแมนตอนที่ สามสิบเก้า โดยพระเอกก็คือ ชินจิโร่ ลูกชายของชินไฮยาตะ ผู้มียีนอุลตร้าแมนอยู่ในร่างกาย ได้สวมเกราะอุลตร้าแมนที่ถูกเรียกว่าอุลตร้าสูทซึ่งกระแสตอบรับดี จนมีการสร้างเป็นอนิเมะถึง สอง ซีซั่นฉายทาง Netflix และยังมีอีก สอง เรื่อง หนึ่ง ชินอุลตร้าแมนที่หยิบอุลตร้าแมนมาตีความใหม่ ฉายวันที่ สิบสาม พฤษภาคม แต่อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงเนื่องจากสถานการณ์โควิดก็เป็นได้ สอง อุลตร้าแมนฉบับ comic โดยใช้ชื่อเรื่องว่า The Rise of Ultraman สิบแปด อุลตร้าแมนเคย crossover กับมาสค์ไรเดอร์และกันดั้มด้วยความดังของ สาม ซีรีส์ทางบันไดนัมโกะเล็งเห็นถึงความสำเร็จของ สาม ซีรีส์นี้ จึงได้หยิบตัวละครเอก สาม ตัว เช่น อุลตร้าแมน มาสค์ไรเดอร์หมายเลขหนึ่ง และกันดั้ม อาร์ เอ็กซ์ เจ็ดสิบแปด มาสร้างเป็นเกมโดยใช้ชื่อเรียกว่าคอมมาติฮีโร่ซีรีส์และได้รับความนิยมสูง จึงได้มีการสร้างออกมาหลายภาคตามออกมา และความพิเศษมากกว่านั้น อุลตร้าแมนยังเคยเจอกับไรเดอร์หมายเลขหนึ่งมาแล้วจริงๆ ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม โดยความร่วมมือกันระหว่างบริษัทซึบุริยะโปรดักชั่นและโตเอะโดยใช้ชื่อเรื่องว่าอุลตร้าแมน เวอร์ซัส คาเมนไรเดอร์ สิบเก้า ฉาก cutscene แปลงร่างของอุลตร้าแมนถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งสิ่งที่อยู่คู่กับอุลตร้าแมนตั้งแต่ภาคแรกสุดจนถึงปัจจุบัน แต่ทุกคนรู้หรือไม่ในฉากแปลงร่างสุดคลาสสิกของอุลตร้าแมนคนแรกมีจุดที่แปลกออกไป โดย cutscene แปลงร่างของเขานั้นปุ่ม Color Timer ได้หายไป นั่นก็เพราะว่าเดิมทีอุลตร้าแมนจะไม่มีปุ่ม Color Timer แต่อาจารย์เอจิซึบุริยะต้องการให้อุลตร้าแมนมีเวลาจำกัดในการปรากฏตัว และสร้างจุดอ่อนให้อุลตร้าแมนมีขีดจำกัด จึงได้ถูกเพิ่มปุ่ม Color Timer เข้ามา แต่ในฉาก cutscene แปลงร่างนั้นไม่ได้มีการแก้ไขแต่อย่างใด เพราะด้วยงบประมาณและการถ่ายทำที่เป็นไปด้วยความยากลำบาก พวกเราจึงได้เห็น cutscene แปลงร่างของอุลตร้าแมนในรูปแบบไม่มีปุ่ม Color Timer นั่นเอง สี่สิบ ปีผ่านไป ฉาก cutscene แปลงร่างนี้กลับมาใช้อีกครั้งในซีรีส์อุลตร้าแมนเมบิอุสในตอนที่ สี่สิบเจ็ด อีกด้วย ยี่สิบ ชินอุลตร้าแมนเป็นผลงานฉลองครบรอบ ห้าสิบห้า ปีอุลตร้าแมน ซึ่งชินอุลตร้าแมนได้นำดีไซน์แรกสุดของคุณโทรุนาริตะมาใช้งานอีกครั้ง โดยดีไซน์ดั้งเดิมของอุลตร้าแมน ปุ่ม Color Timer จะหายไป หน้าตาของอุลตร้าแมนจะดูเป็นมนุษย์ต่างดาวมากขึ้น โดยคุณฮิเดอากิอันโนะต้องการดีไซน์และความดั้งเดิม เพราะเป็นจุดกำเนิดของอุลตร้าแมนอย่างแท้จริง ที่คุณโทรุนาริตะเป็นผู้ออกแบบนั่นเอง จบแล้วนะครับสำหรับ ยี่สิบ สาระน่ารู้อุลตร้าแมน ถ้าหากมีข้อมูลผิดพลาดประการใดพวกเราก็ต้องกราบขออภัยกันด้วยนะครับ ก่อนที่จะจากกันไปก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราสร้างสรรค์ผลงานดีๆกันต่อไป กดแชร์ไปต่างจักรวาล ให้ทุกคนได้รับรู้ว่ายังมีช่องพวกเราอยู่ กดถูกใจแฟนเพจ Facebook เพื่อติดตามอัปเดตข่าวสารใหม่ๆจากพวกเรากันด้วยสำหรับวันนี้พวกเราก็ต้องขอตัวลากันไปก่อน ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย